ก็สวัสดีฮะทุกคนนะครับ วันนี้นะผมมาเล่นเกมดอกันนะฮะ ซึ่งเราจะเจอกับตัวอะไรบ้างก็ติดตาม รอชมกันได้เลยนะฮะฟู ส่วนไอ้ข้างๆนี้เพื่อนผมนะฮะฟู ไปตัดไปตอนโหลดเสร็จ มาแล้วกันนะฮะฟูน วันนี้นะฟูจะมา เพื่อพอเถอะพูดธรรมดาเถอะ มาเปิดลิฟต์ กุญแจจ้ากุญแจกุญแจ กุญแจโอ้ ลิ้นชัก ประตูสอง สาม เฮ้ยกล่อง เงิน กดได้วะ เฮ้ย เฮ้ยออกออกออก โอ้ ลิ้นชักนิดอุ้ยไฟแช็กไฟแช็กเอามาเอามาเอามาไฟแช็ก เอาเพื่อนอยู่ไหนโอเค ทางนี้ก่อนละกัน โอ้สมบัติสมบัติมาสมบัติสมบัติโอ้เงินเพียบเลยเงินเพียบเลย เพื่อนเปิดอะไรกันนึง หก อุ้ย ฟ้าผ่า เจ็ด ประตูแตก เฮ้ยลิ้นชักมา ประตูที่เก้า มองมืด เฮ้ยเพื่อนตามมาดิ เฮ้ยมองหามองหาเพื่อน เรียงภาพ วงกลม ต่อวงกลม สลับกัน ใหญ่ <coughs> เรียบร้อย เฮ้ย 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 อู้ไฟแช็กมาเอาเลย มาเอาเลย 13 14กุญแจ กุญแจ กุญแจ ใครทำตกวะ กุญแจ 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 ยังไม่เจอรัด ยังไม่เจอรัด โอ้ นี่ไง เข้าตู้เลยเพื่อน ประตูหลอก ประตูหลอก ทางนี้ประตูนี้ ประตูนี้19ย่อง 20ไปสับสวิตช์ มุดท่อเป็น impostor เลย ตอดทอด เฮ้ วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ววิ่งเร็ว เอาไปก่อนไม่รอใครเลย นี่ห้องอะไร เก๋ โอ้โห โอ้โหเหลือเปิดว่าง เฮ้ยเข้าทำไมวะ เงินจะ300แล้วเงินจะ300แล้ว อุ้ยกุญแจกุญแจ ไงเพื่อนเจอกุญแจละ มาเร็วมาเร็ว อุ้ย ตกใจหมดเลย ไม่เห็นว่า โอ้โห กุญแจอย่าลืมถือ เพื่อนมาเร็วโอ้ตกใจโอ้ใจจะหาย โอ้ เหี้ย ต้องหาของก่อน ต้องใช้อันนี้อีกพลิก อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร เฮ้ย เอาแล้ว เกือบ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาเลยเพื่อน กุญแจ30ไม่เจอของดีๆไฟแช็กก็จะหมด อู้เพื่อนเจอกุญแจว่ะ เปิดเลย แค่ประตูเดียว อุ้ยสีเต็มไปหมด ดวงตา ไม่มีกรประตู ต้องไปตรงนี้ก่อน ละกัน ไป เฮ้ยกุญแจว่ะ เฮ้ย มาไฟแช็ก สลับกัน ไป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 เปิดไปเปิด ไปไปไป โจ เตรียมใจให้ดีเลยนะเพื่อน เตรียมตัวให้พร้อม จิตต้องแน่วแน่ ฮะ ฮะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อะไรนะ อันนี้แหละ ของจริงแน่นอน ของจริงแน่นอนทุกคน จิตต้องแน่วแน่ ต้อง ตามแสงสีฟ้าไป มาเร็วหนีเร็ว เอาแล้ว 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 ทางนี้ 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 โอ้ มัน เฮ้ย ติด มันฮะ บอกเลยว่ามัน โอ้ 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 เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะ จังหวะนี้นะฮะ จะรอดไหมนะฮะ เอานะ ผ่านแล้วนะ ฮู้ แห่ แห่เตี้ย วิ่งไม่ทันอะดิ ฮู้ เกือบตาย ฮู้ อีเหรียญเก็บไม่ได้สักทีเลยว่ะ 42 คือชื่ออะไรวะ โอ้ ทางนี้หรือทางนี้วะ เมื่อกี้ 42 ใช่ไหมวะ 42 43 อย่านะ มาจริงด้วย คือ โอ้โห กินไฟไปหมดเลยวะ เพี้ยน ทางนี้ มุดท่อ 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 พวกแก อ้าว สวิตช์ไม่มี โอ้ โดนต้ม ทางนี้หรือเปล่า หรือว่าทางนี้ ว่าตอนนั้นไม่เห็น เอ๊ะแสงสีนี่มันอะไรกัน อ๋อตรงนี้นี่เอง มา46อ่ะฮะ เจอเงิน ไม่เจออย่างอื่นเลยอ่ะ47 48 49 Figure อีกแล้วใช่ไหม นี่แหละยากที่สุด เฮ้ยทองทองทองเก็บมาเก็บมาเก็บมา จะรอดอยู่บ่นี่ เฮ้ยเทียน เอามา ยินดีต้อนรับ สู่ ห้องที่50 Figure นี่ไงมันมาแล้วโอ้ อุ้ยค่อยๆย่องเด้อค่อยๆย่อง อันนี้ โอ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ยติด น่ากลัววะน่ากลัววะ เดี๋ยวตู้ก่อนเข้าตู้ก่อน ไม่มานะไม่มานะ มันวนเวียน อยู่ไหนวะ Figure อ๋ออยู่นั่นนี่เอง ตาบอดมองไม่เห็นหรอก หรือว่ามันไม่บอดวะ มันเข้ามาใกล้อะ เฮ้ยไปยัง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  อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ น่าจะไปแล้วล่ะ ฟิกเกอร์ ผีหลอกแวบผีหลอกแล้ว โรงแรมนี่มันอะไรกัน เอาเร็วเข้ามาใกล้เร็วเข้ามาใกล้แล้ว เข้ามาใกล้เร็ว เสียวอะเสียว เอาแล้ว เขาไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม น่าจะไม่เห็นหูตึง เออไม่สิมันตาบอด เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ทำไมมันวนเวียนวะ วนเวียนจะเป็นวิญญาณตามหลอกหลอน มันเอา มัน เอา ไม่เห็นเหรอ ไม่มางั้นขอ ดูก่อน ขโมย มา ว้าว ฟิกเกอร์อยู่ไหน นี่ไง แน่จริงก็มาสิ เดินเลี้ยว ที่ฝีเท้าคนแรงเลยว่ะ เงอน่ากลัวจังวะ เฮ้ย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  มาทาง จะไปทางไหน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  ลังเลลังเลลังเล ทางนั้นใช่ไหมงั้นขอฝั่งนี้ ตอนนั้นขึ้นบันไดเปล่าขึ้นบันไดเปล่า ขึ้นใช่ไหมขึ้นใช่ไหม ขึ้นนะ เฮ้ย หายากจังว่าหนังสือ Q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  E E O O O กดผิด กดผิดว่ะ งั้น จบคลิปเลยแล้วกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จบเลย